ซื้อเหยื่อก่อนครับ อันนี้เราสิใช้สูตรผสมเองครับ นี่ เป็นสูตรนี่ มีไผ่เขียว มีฮำ แล้วมีขนมปัง ตะกั่ว
นี่ดีกว่า
มันก็ใหญ่โพด ตะกั่วเราสิใช้เบอร์นี้ครับ บัดนี้ 50 กรัม ได้มาแล้วครับ เหยื่อเฮา ไป พ้อกันหม่องซิด ตอนนี้ครับ กำลังเดินทางเข้าหมายครับ เบิ่งนี่ครับ ทาง จืดมากเลยครับวันนี้ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน ตอนนี้ขับด้วยความเร็ว 180 องศาต่อกิโลเมตรชั่วโมงเซลเซียสนะครับ หมายลับครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หลุม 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 โอ้ เยอะ ไม่เห็นมีหาดเลย ฮอดแล้วครับ แต่บ่มีหม่องซิดครับ สิไปซิดหม่องใดครับบัดนี้ ย้ายหม่องครับ เมื่อกี้บ่มีหม่องซิด มีเจ้าที่นำครับ
ดีใจดี
เจ้าที่แบบหลาย อย่าตีหนอน
หนอนหิว
หนอนหิวนั่นน่ะ ครึ่งหนึ่งก็พอ ไม่กินดีก็แวะไปซื้อก็ได้ตั๊ว ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ขนมปังครึ่งหนึ่ง
ขนมปังมีกลิ่น
ไฟเขียวครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งหนึ่ง ลงน้ำครึ่งหนึ่ง อย่าตีกันหนอน อย่าตีกัน
หนอนหิวๆ
ครับ คน
หนอนหิว
เปลือง
เอาให้ก็ไม่กิน
นี่ครับ ใช้แล้วก็จะเป็นเหนียวๆ แบบนี้ครับ สูตรของเรา โอเค ย้ายหมายที่ 3 ครับบัดนี้ <laughs> หมายที่ 3 ของเฮาอยู่เขื่อน น้ำแบบแฮง จักสิเป็นจั่งใด บรรยากาศครับ เปิดประตูจนสุดเลยครับมื้อนี้ เกือบสุด นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ใหญ่แฮงครับ <laughs> ผลงานรวมเบิดมื้อมื้อนี้ครับ หาเลาะซิดอยู่เบิดมื้อ นี่ล่ะ ตัวเดียวนี่ล่ะ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ